คบกันมาแปดปีอะค่ะ มันก็จริงจังถึงขั้นเกือบจะแต่งงาน
เจอกันตอนที่เราเป็นหลิวแล้ว
ค่ะ พี่เหรียญเป็นคนแนะนำแล้วก็
อืม
พ่อเขารู้จักกับคุณพ่อบุญธรรม
ใช้เวลาคุยกับคนนี้ถึงแปดปี มีอะไรของเขาที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันอุ่นใจจังเลยที่ได้คุยกับคนคนนี้
เป็นคนที่รักเรามากๆอะค่ะ เหมือนเรารู้ได้
ค่ะ
พร้อมที่จะ support ให้เราได้ทุกอย่าง คือสี่ปีแรกอะเป็นการคบกันที่รู้สึกว่าเราเรารู้สึกเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดเลยที่ที่มีเขาพอหลังจากนั้นมันเริ่มแบบเขาทำงานหนัก
อืม
แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน เขาก็จะค่อนข้างแบบตะคอกใส่ เขาก็จะฮัลโหลว่าไงยุ่งอยู่ มันทำให้เรายิ่งไม่กล้าโทร
อืม
จะรอเขาเท่านั้น
เคยรุนแรงกันถึงขนาดที่พังทีวีขว้างโน้ตบุ๊กกันเลย
<laughs> ใช่ค่ะใช่ใช่
มันมันไปกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็คือทะเลาะกันอะมันเป็น
ซึ่งคนที่ทุ่มทีวีคือหนู
หนูใช่
จริงเหรอ
หนูหนูหนูแบบหนูโมโหงานหนูก็เลยแบบว่าถีบทีวี <laughs> ขอโทษค่ะ
อืม
ผู้หญิงคนนี้ยกทีวีร้อยนิ้วได้นะ
ไม่ <laughs> หนูขอโทษ เป็นคนอารมณ์ร้อนค่ะ
อืม
อารมณ์ร้อนถ้าร้อนคือร้อนมากเขาก็เลยอืมเธอทำใช่ไหมเฟียงโน้ตบุ๊กเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เป็นการทะเลาะที่เปลืองตังค์มาก
ใช่ค่ะพอดีกันเราก็เลยมาตกลงกันว่าต่อไปเราจะไม่ทำลายข้าวของแล้วนะร่างกาย
เราเคยถามไหมคะว่าเฮ้ยตกลงทำไมตอนนี้มันเหมือนกับมันห่างเหินออกมาเรื่อยๆเคย
เขาบอกเขาทำงานแล้วก็เขาจะไม่พยายามพูดอะไรที่มันลึกเขาเริ่มแบบไม่มีเราอยู่ในนั้น
ซึ่งเราเองก็เริ่มรู้สึกเหมือนแบบมีแฟนก็เหมือนไม่มี
ใช่ความเหงาด้วยด้วยการโสดอะมันก็โอเคนะมันเหงามันเข้าใจได้แต่การที่เรามีแฟนแล้วมันเหงามันโคตรเจ็บกว่า
อืม อืม
ที่เราโสดอีกอะ
เหงากว่าโสดอีก
ใช่ค่ะร้องไห้ตลอดแต่เขาไม่รู้นะว่าเราร้องไห้
งานของหนูเป็นงานที่ให้ความสุขคนอื่นแต่ตัวเองก็ยังเจ็บปวดกับเรื่องของตัวเองค่ะ
เราก็ต้อง <laughs> อุ้ยน่าจะร้องไห้
ไม่เป็นไรแต่มันมันเป็นความยากอย่างหนึ่งเนอะในวันที่หนูอยู่บนเวทีแล้วทุกคนคาดหวังความสนุกจากการดูน้องหลิวอะ
เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ
อืม
เรื่องของการแต่งงานพอมีแพลนเสร็จปั๊บคุณยายก็รับรู้เรื่องนี้
มันเป็นเป้าหมายร่วมกัน
เหมือนตอนแรกเขาเข้าใจเราเพราะว่าเราทำงานด้านนี้เราก็ไม่อยากแต่งพอเราเริ่มอยากแต่งเขาก็ไม่อยากแต่ง
แปลว่าเขาเคยมีช่วงที่อยากแต่ง
ใช่ <laughs> แต่เรา
ค่ะ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราอยากเห็นอนาคตแห่งความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน
ก็อยากเห็นค่ะแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายใครเป็นคนบอกเลิกอะคะ
เหมือนต่างคนต่างรู้มากกว่าก็ก็แยกย้ายค่ะ
แยกย้าย
แต่ความรักครั้งนี้เฮิร์ตหนูมากพอสมควร
เฮิร์ตมากทำให้เราร้องไห้ตลอดก่อนจะเลิกแล้วก็หลังเลิกก็ยังร้องอยู่
ทุกความรักความสัมพันธ์นะคะคือบางทีตอนรักก็รักไม่เท่ากันน่ะตอนเลิกก็เหมือนกันตอนนั้นแอบรอไหมคะ
อืม หรอแต่ปรากฏว่าสองอาทิตย์เขามีใหม่
เอา
สองอาทิตย์มีใหม่
ไวมาก
โคตร hurt เลย
และแล้ว เรารู้ได้ไงว่าสองที่เขามีใหม่
เออหรือว่าเขามีก่อนหน้านั้นแล้ว
เขาขึ้นเฟซค่ะ
อ๋อเหรอ
โอ้โหก็ก็ใจร้ายกับคนเก่านะ
ขึ้นเฟซไปเที่ยว กระนุงกระนิ่งโอ้โหมีความสุข
แต่ทำไมตอนนี้มีเวลาล่ะทุกที่เห็นยุ่ง
ไม่รู้เหมือนกัน
เวลาต้องทำงาน ต้องไปเข้าห้องอัดแล้วก็อัดเพลงบางเพลงที่แบบชื่อเพลงอะไรนะ
ค่ะ พอหลิวเลิกกับเขาปุ๊บอะ หลิวแอบไปแต่งเพลงเป็นเพลงขอโทษที่ดูแลไม่ได้พอร้องอะแล้วมันก็ร้องไห้
อืม
อืม
ค่ะ
ก็ใช้เวลาอยู่ ในการอัดค่ะ
ค่ะนานแค่ไหนคะ
ก็เป็นชั่วโมงอะเกือบชั่วโมงสองชั่วโมงค่ะใช่
พอหนูต้องร้องไห้ทุกครั้ง
ร้องไห้ร้องไม่ได้จนกระทั่งห้องอัดเขาจะคิดเงินเพิ่มก็เลยร้องได้
ถูกต้องค่ะพี่อั๋นถูกต้อง
อยู่ดีๆก็ฮึบเหรอได้
อ๋อโอเคฮึบแล้ว
ได้ได้ละได้ละตั้งสติได้ละ
แล้วก็ร้อง
ค่ะพอรู้ว่าจะเสียทรัพย์ปั๊บเสียใจเสียใจวางไว้ก่อน
ไม่ดูดูพี่อ่านเข้าใจดีเนาะ
ใช
อะไรที่เพิ่มต้นทุนเราจะทำใจได้ทันที
่ ใช่ค่ะ
ค่ะตอนนั้นเยียวยาตัวเองยังไงบ้างคะกว่าจะลุกขึ้นมาเดินหน้าต่อไหว
ใช่ มันไม่ได้เรียกว่าเยียวยาดีกว่าเพราะมันมีคนเข้ามา
นั่นคือการตัดสินใจเลือกอีกคนหนึ่ง
ที่พลาด
ในวันที่เรายังเสียใจอยู่
อืม
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งก็คือคุณอมเงินนั่นเอง ใช่ไหม
<laughs> พี่อย่าพูดอย่างนี้นะเดี๋ยวเขามาเม้นอะไรอย่างงี้
อ๋อเหรอ
เอาแต่เขามาเป็นคนก็รู้อีกนะ
เขาเม้นค่ะเขาเม้นให้เห็นเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
ว่าไม่ถามอีกฝั่งเหรอคะอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 ค่ะในที่สุดวันนั้น <laughs> ในความรักก็ผ่าน
ผมเปล่านะ
กล้านะอะไรอย่างเงี้ย
ผมเปล่า
กันเมาด้วยสายตา
เสียงสูงเลย
ในที่สุดแล้วในเรื่องของความรักมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าทำไมเจอใครแต่ละครั้งมันต้องจบลงด้วยเรื่องแบบนี้เสมอ
เออ ค่ะ ก็เลยทำให้เรามีน้ำตาแต่ว่าท้ายที่สุดหลิวก็ยังเชื่อว่ามันก็ต้องมีแหละความรักดีๆ
มันเปลี่ยนวิธีคิดหรือว่ามุมมองความรักของเราไปบ้างไหมคะ
เปลี่ยนค่ะเราจะเดินด้วยตัวเองโดยที่เราต้องมีความสุขเติมเต็มตัวเองให้มากที่สุดก่อน
อืม อืม
แล้วค่อย ไปมอบความรักให้คนอื่นหรือไปให้ความรักกับคนอื่น
ค่ะ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้โสดมา
เจ็ดเดือนแล้วค่ะใช่
ตอนนี้คนที่เข้ามาใหม่ในชีวิตอยากได้ยังไง
อย่างแรกเลยคือความ
ไม่หลอกเกิน
<laughs>
ไม่หลอกเราอ่ะจริงใจกับเราไม่เอาเงินไม่อมตังอ่ะเราดูแลตัวเองได้ค่ะแต่ว่าอย่างน้อยก็ไม่ต้องมาแบบว่าเบียดเบียนเราขอให้เขาเป็นคนจริงใจรักเราจริง
อืม อืม
เอาใจใส่เราเข้ากับครอบครัวเราได้เพื่อนเราได้สามารถควบคุมอารมณ์ emotion ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
นี่หนูเอาบทเรียนจากทุกแฟนเก่ามารวมกันเลยนะ
ทุก ทุกอย่าง
อ่ะแต่ก็ดีนะแปลว่าเขาเรียนรู้จาก
ค่ะ
ค่ะ
อดีตและความผิดพลาดนั่นไง
ค่ะ
คือเอาง่ายๆไม่กล้ามีแฟนเลยเอาจริงๆแต่คุยคุยค่ะคุยได้แต่ว่าไม่กล้ายังไม่กล้ามีแฟน
อืม
เรียกว่าเข็ดกลัวไหม
ก็กลัว
คิดไหมว่าหรือฉันไม่มีก็ได้
มีเคยคิดว่าไม่มีก็ได้
ในทุกความเจ็บปวดที่ผ่านมาไม่เท่ากับความเจ็บปวดอันนึงคือคุณยายป่วยเป็นอัลไซเมอร์หนูโทษตัวเองว่าหนูดูแลไม่ดีหรือเปล่า
เราทำงานหนักจนแบบว่าบางทีเราโทรไปแล้วเราก็บอกกับยาย ซ้ำๆในเรื่องเดิมเราเริ่มแบบรำคาญแบบโอ้ยยายจะถามอะไรนักหนาเนี่ยหุ้ยอะไรเงี้ยคือแบบใส่อารมณ์กับแกโดยที่
อืม
เราไม่รู้เลยว่านั่นคือเป็นสัญญาณแล้วพอท่านเป็นปุ๊บเราก็เลยเริ่มรู้สึกว่า
สัญญาณ ค่ะ
เอ้ย เป็นเพราะเรานี่เองที่เราไม่ได้แบบใส่ใจท่านมากพอเงี้ย
แต่ความรู้สึกของคนที่เคยแบบเหมือนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาตลอดเนี่ยค่ะ แล้ววันหนึ่งเขาจำเราไม่ได้
ก็รู้สึกแย่นะคะอืมรู้สึกแย่เพราะว่าเราเหนื่อยเราท้อเราคุยกับยายได้ตลอดแต่ตอนนี้ยายยายไม่สามารถคุยกับเราได้แล้ว
อืม พี่เคยรู้มาว่าอัลไซเมอร์เนี่ยบางคนถ้าไปถึงที่สุดน่ะจะจำแม้วิธีการกลืนอาหารไม่ได้คุณยายไปถึงตรงจุดนั้นแล้วล่ะ
ค่ะ ถึงคือต้องกินอาหารปั่น
อื
อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
มแต่ก็เนาะเราก็จะดูแลเต็มที่ที่สุดทุกวินาทีอยู่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะเราต้องดูแลให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะจากคนที่เคยเป็นคนที่อยู่ในชีวิตของเรามาโดยตลอดหลิวกล้าพูดได้ว่าหลิวเติบโตมากับคุณตาคุณยาย
ใช่ค่ะถูกต้อง
ค่ะ ถึงแม้ว่าวันนี้ท่านอาจจะไม่ได้รับรู้ถึงสิ่งที่เราคุยกันได้เหมือนเดิมแล้ว แต่อะไรอยู่ในใจและอยากจะบอกกับท่านบ้างอะคะ
อ่ะบอกคุณยายคุณยายนั่งดูอยู่เนี่ยคุณยาย
<laughs>
อู ซึ้ง <laughs> มันพูดยากอะก็คือ
อืม
ขอบคุณยายที่ อู้เมือง
อืมได้เลยค่ะ
อืม
<laughs> ขอบคุณยายที่ดูแลลูกมาตลอดเจ้าแล้วก็ ลูกก็จะดูแลยายให้ดีที่สุดยายก็ไม่ต้องห่วงว่าลูกจะจะเป็นจะได้แต่ลูกจะดูแลยายให้ดีที่สุดและลูกก็จะดูแลตัวเก่าให้ดีที่สุดยายไม่ต้องห่วงนะเจ้า ห้างยาย
ค่ะ หนูมีครอบครัวที่ใหญ่นะนอกเหนือจากการที่เป็นคนในครอบครัวที่มาจากสายเลือดแล้วแน่นอนค่ะคุณพ่อบุญธรรมคุณแม่บุญธรรมซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่ในวงการของหนูมีอะไรอยากจะบอกกับท่านบ้างคะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณป๊ากับพี่เหรียญที่ดูแลหลิวมาตลอดหลิวไม่รู้สึกขาดเลยเหมือนท่านเป็นพ่อกับเป็นแม่หลิวคนหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณที่ดูแลกันมาอย่างดีแล้วก็ ให้แต่สิ่งดีๆดูแลดีมากๆจนเรารู้สึกว่าแบบ เราไม่ไม่ไปไหนอ่ะก็ก็รักและผูกพันก็เลยยังอยู่ค่ะ ก็จะดูแลกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณที่รักหลิวแล้วก็เอ็นดูหลิวขอบคุณค่ะ
อ่ะ เป็นผู้ที่ถูกกล่าวพาดพิงถึงตั้งแต่ต้นรายการ
ร้องไห้
ร้องไห้ไปแล้วเลย
อ้าวอ้าวอ้าว อันนี้หน้าจอก็ร้องไห้หลังจอก็
ค่ะ
หลัง
ร้องไห้
ร้องไห้
จอก็
เอา
ขอบคุณค่ะ
พี่เหรียญนั่งอยู่ตรงนี้พี่เหรียญอยากพูดอะไรด้วยไหมอ่ะพี่เหรียญ ถ้า
หลบหน้าไปแล้ว
ถ้าพี่เหรียญไม่พูดงั้นให้คุณพ่อบุญธรรมพูดแล้วกันครับ
อุ๊ยมีคลิปด้วย
ค่ะ
วันที่มีคนลือว่าหลิวเป็นเมียน้อยเสี่ยเป็นเมียน้อยเจ้าของค่ายเขาเจ็บปวดกับกับสิ่งที่เขาได้ยินได้ฟังซึ่งผมว่ามันไม่ยุติธรรมเลยกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเข้ามาเพื่อหาเลี้ยงพ่อแม่หาเลี้ยงตายายรู้สึกเสียใจกับคนที่ให้ข่าวนี้กุข่าวให้ร้ายข่าวนี้เพราะว่าวันนั้นน่ะถ้าเป็นลูกคุณน่ะคุณจะรู้สึกยังไงผมเจ็บปวดในความเป็นพ่อวันที่เขาโดนดูถูกเรื่องร้องเพลงจากครูเพลงคนหนึ่ง ซึ่งเขาเนี่ยมีความศรัทธาในครูเพลงคนนั้นเขาเสียใจนะเขาออกมาหาผมว่าป้าเสียงหลิวไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอไม่เหมาะกับครูเพลงขนาดนั้นเลยเหรอผมก็ได้แต่บอกว่าเสียงดีสิทำไมจะไม่ดีไม่ดีป้าจะมาทำทำไมเดี๋ยวเราก็ต้อง มีเพลงที่เหมาะกับเรามากขึ้นเขาก็เข้าใจ แต่ก็เสียใจในฐานะพ่อหรือลูกบุญธรรมยี่สิบปีมันบอกแล้วครับว่าเรามีความผูกพันมีความห่วงมีความรักเขา ผมไม่เคยคิดว่าผมเป็นเขาเป็นลูกบุญธรรมในวันนั้นจนถึงวันนี้ผมก็ยังมีลูกคนเดียวนอกจากลูกที่เพิ่มขึ้นมาเขาก็ยังเป็นลูกอยู่เยอะมาก ความภูมิใจเขากตัญญูมากมายกับยายเขากับตาเขา กับพ่อเขากับแม่เขาซึ่งพ่อแม่เขาก็มีครอบครัวกันแล้ว เขาก็ยังตามไปดูแลเป็นเรื่องที่หายากมากกับเด็กคนหนึ่งอ่ะซึ่งเติบโตมาวันนี้ยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงเลยเขาดีจริงๆก็ภูมิใจที่เขามีบ้านมีรถมีทุกอย่างครบแล้วแต่ลึกๆในความภูมิใจผมที่สุดเลยคือการที่เขาจบปริญญาโทมหาวิทยาลัยเกษตร ก็คือความใส่ใจความรักเรียนของเขาแล้วก็ภูมิใจที่เขา เป็นที่รักของทุกๆคนหรือเป็นห่วงเขาในวันที่ไม่มีผมเนี่ย ฝากกับทุกๆคนด้วยฝากเพลงเพลงด้วย ฝากดูแลเด็กคนหนึ่งจากคุณปูน
มีชุดเลย
แต่ชื่นชมหนูอันนึงนะในวันที่ทุกคน ดูถูกต้องใช้คำนี้เลยเฮ้ยเป็นเมียน้อยเจ้าของค่ายหรือเปล่าหนูไม่เสียเวลาแม้แต่อธิบายอะแต่หนูทำให้เห็น และพอมาถึงวันนี้มันผ่านไปกี่ปีก็ตามความจริงมันเสียงดังกว่าเยอะเลยทีเดียว
อยากบอกอะไรกับแฟนๆไหมที่อยู่กับเรามาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
ขอบคุณนะคะขอบคุณแฟนๆที่รักหลิวมาตลอดเลยมันเป็นกำลังใจที่ดีมากๆถึงแม้ว่า วันนี้เราก็อาจจะไม่มีเพลงดังแล้วแต่ก็ทุกคนก็ยังอยู่กับเราจะพยายาม พัฒนาตัวเองให้ให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆทุกครั้งที่ ออกสื่อหรือแสดงหลิวก็จะทำให้เต็มที่ให้ทุกคนมีความสุขขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันมาเสมอขอบคุณค่ะ
เป็นคนหนึ่งที่ผ่านอะไรในชีวิตมาค่อนข้างหนักหนาทีเดียว คือวันนี้มันเล่ากันนะมันก็สนุกหัวเราะหรอก
ค่ะ
แต่ว่าตอนที่มันอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันคงคงไม่ได้ขำแบบนี้นะคะ
ค่ะ อืม
หรือมีอะไรที่อยากจะบอกกับ คุณผู้ชมที่ดูอยู่ ซึ่งอาจจะกำลังมีปัญหาอย่างที่หลิวเคยผ่านมาเนาะ
หลิวว่าทุกคนมันมี ความคิด ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ค่ะ
ทั้งดีและไม่ดี แต่เมื่อไหร่ที่เรารู้ตัวว่าเราคิดไม่ดีเราต้องรีบเปลี่ยน
อืม
ให้มันเป็นการคิดดีแล้วมองเห็นแต่ภาพที่ดีๆ
ค่ะ
มันก็เลยจะดึงดูดแต่สิ่งที่ดีเข้ามาค่ะมันจะมีพลังเองพลังในที่นี้คือเราเชื่อมั่นในความดีของเราที่เขาบอกไงค่ะว่ากฎแห่งแรงดึงดูดอ่ะมันมันใช้ได้นะ
อืมแต่จริงชีวิตหนูน่ะ มันทำให้พี่คิดตามประโยคเมื่อกี้จริงๆนะ คิดดูสิว่าไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่มีใครส่งเรียนเดี๋ยวหนูจะส่งเรียนเองค่ะ แล้วอยู่ๆหนูเดินผ่านปั๊บโดนเรียกขึ้นไปร้องเพลงเลยค่ะ
อะไรอย่างนั้นนะคะ
คือมันก็เป็นเรื่องแปลกดีเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่คือแขกรับเชิญอีกหนึ่งคนคุณหลิวอาจารียาครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค
ขอบคุณนะคะขอบคุ
ขอบคุณค่ะ
่ะ
ณค่ะ
ขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับ แลคตาซอยโกซีรีส์เติมคุณค่าและความอร่อยทุกกล่องครับเปาวินวอชอัปเกรดใหม่พร้อมวินทุกคราบหอมติดผ้านาน สามสิบ วันครับเสาร์หน้า ต้องบอกว่าเธอคนนี้สาวฮอตคิวทองอันดับต้นของประเทศณวันนี้เลยเปิดหัวใจที่นี่เต็มๆกับ อิงฟ้าวราหะหรืออิงฟ้ามหาชนที่นี่ Club Friday Show นะครับวันนี้ครับขอบคุณพี่อ้อยพี่ฉอดนะครับลากันตรงนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เราต้องมีความสุขเติมเต็มตัวเองให้มากที่สุดก่อน แล้วค่อย ไปมอบความรักให้คนอื่น
มุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก